ค่ะในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ รับในส่วนของ ปัจจัยบวกเกี่ยวกับ แผนการ เข้าซื้อพันธบัตรรอบใหม่ที่ประกาศออกมาจาก อี ซี บี นะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยก็ประกาศว่าจะเข้าซื้อพันธบัตรโดยไม่จำกัดจำนวน แล้วก็ จุดประสงค์ก็เพื่อการลดต้นทุนการกู้ยืมของประเทศในยูโรโซนที่มีปัญหาหนี้สินในระดับสูง โดยทั้งนี้เนี่ยก็มีการเก็งกำไรเข้ามาก่อนหน้าแล้ว เมื่อวานนี้ทำให้ดัชนีดีดตัวขึ้นมา เหนือระดับประมาณ แปดร้อย ห้าสิบ จุด แล้วก็มองวันนี้เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านบริเวณ แปดร้อยหกสิบ จุดได้ต่อไป นอกจากนี้เนี่ย ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ มีสัญญาณการฟื้นตัว โดยในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกในส่วนของภาคเอกชนทั่วประเทศแล้วก็ดัชนี ภาคบริการที่เพิ่มขึ้นรวมถึง ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ลดลง ก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่ได้บ่งชี้ แนวโน้มในเรื่องของการ จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากเฟด ได้ชัดเจนนะ ก็ยังต้องรอดูในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร แล้วก็อัตราการว่างงานในคืนนี้ ซึ่งมองว่านักลงทุนก็ คงจะจับตาในประเด็นดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ขณะที่ในฝั่งยุโรปเองเนี่ยนอกจาก มีแผนการเข้าซื้อพันธบัตรจาก อี ซี บี ออกมาแล้วเนี่ยยังคงต้องติดตามความคืบหน้าต่อในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สิน โดยในสัปดาห์หน้าเนี่ย จะมีในเรื่องของผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเยอรมนีเกี่ยวกับประเด็นการจัดตั้งกองทุน อี เอส เอ็ม ดังนั้นในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future วันนี้เนี่ยก็อาจจะเผชิญแรงขายทำกำไรออกมาในระยะสั้นได้เหมือนกัน ก็แนะนำให้สถานะรอง เอส ห้าสิบ ยู สิบสอง เนี่ยรับรู้กำไรบางส่วนในช่วงที่ปรับตัวขึ้นทดสอบบริเวณ แปดร้อยหกสิบ จุด และตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ แปดร้อยสี่สิบห้า จุด สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะอ่อนตัวลง แต่ว่า กรอบการอ่อนตัวยังค่อนข้างจำกัดเหมือนกัน โดยในส่วนของแผนการเข้าซื้อพันธบัตรใหม่ของ อี ซี บี เนี่ยเป็นแรงผลักดันราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นก่อนเมื่อคืนนี้ไปทำจุดสูงสุดในรอบ หก เดือนที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญต่อออนซ์ แต่ว่าในส่วนของรายงานตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนที่ออกมาเพิ่มขึ้นในเดือนสิงหาคมเนี่ย ทำให้นักลงทุนเลือกจะขายทำกำไรทองคำออกมาก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานของสหรัฐในคืนนี้ แต่ยังมองว่าแรงขายน่าจะชะลอลงบางส่วน เมื่อปรับตัวลงมาแถวๆระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญในระหว่างวันเพื่อรอสัญญาณเรื่องการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากเฟด จากตัวเลขที่จะมีการประกาศออกมาในคืนนี้ ก็ส่งผลให้ในส่วนของ จี เอฟ วี สิบสอง มองว่า อ่อนตัวลงก่อน แต่ว่ายังน่าจะติดแถวๆระดับ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท แล้วก็น่าจะมีโอกาสดีกลับได้บริเวณดังกล่าว แนะนำว่าสำหรับผู้ที่มีสถานะลอง จี เอฟ วี หนึ่งสอง ก็ยังสามารถถือสถานะต่อไปได้ถ้าหากว่ายังไม่หลุด แนวรับบริเวณ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เพื่อเราถึงกำไรเมื่อราคาดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งที่บริเวณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มเนี่ยก็น่าจะเปิดปรับตัวลดลงก่อนตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยดีดตัวขึ้นไปเข้าใกล้ระดับ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ รับปัจจัยบวกในเรื่องของแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจจาก อี ซี บี รายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ลดลงรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่สดใสของสหรัฐ แต่ก็ดูเหมือนว่าความวิตกกังวลต่ออุปสงค์น้ำมันที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงก็ยัง ไม่ได้คลายลงหลังจากที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานตัวเลขที่ค่อนข้างอ่อนแอในภาคการผลิตของสหรัฐจีนแล้วก็ยุโรป โดยถ้าดูแล้วในส่วนของสามภูมิภาคเนี่ยมีอัตราการบริโภคน้ำมันเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคน้ำมันทั่วโลกในปีก่อน ตามรายงานทางสถิติของบริษัทน้ำมัน บี พี อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ยังไม่น่าจะหลุดระดับ หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญ ขณะที่ยังรอดูในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงานของสหรัฐในคืนนี้ ซึ่งก็มองว่าถ้าหากออกมาค่อนข้างดี น่าจะเห็นราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งก็มองแนวต้านอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ ส่วน Brent Crude Oil Future เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้รับแรงกดดันจาก การขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติต่อเนื่อง สอง วัน แต่ก็ยังมองว่ากรอบการ ปรับตัวลงในวันนี้น่าจะยังติดแถวๆระดับ สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับบริเวณดังกล่าว ก็คงคำแนะนำให้ถือสถานะลอง บี อาร์ ยู หนึ่งสอง ต่อไปได้ถ้าหากว่ายังไม่หลุด สามพันห้าร้อย บาท เพื่อรอทำกำไรเมื่อดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งเหนือระดับ สามพันหกร้อย บาท สำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี Future วันนี้มองแนวโน้มผันผวนอิงทางอ่อนตัว โดยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใสเมื่อคืนนี้ ขณะที่โครงการซื้อพันธบัตรระยะสั้นของ อี ซี บี ที่ประกาศออกมาก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ หนุนให้นักลงทุนเนี่ยกลับเข้า ถือในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้ง สะท้อนจากในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกที่ปรับตัวพุ่งขึ้นเมื่อคืนนี้ อีกทั้งในส่วนของนักลงทุนต่างชาติที่เข้าซื้อในตลาดตราสารหนี้ต่อ ก็ยังช่วยหนุนค่าเงินบาทวันนี้ให้กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้ง แต่นักลงทุนสถาบันเนี่ยยังคงถือสถานะ long สุทธิในตลาดฟิวเจอร์ในบ้านเราเกือบ สี่ร้อย สัญญาเมื่อเวียนเมื่อวานนี้ ก็อาจจะช่วยจำกัดการปรับตัวลดลงของ ยู เอส ดี Future ได้ส่วนหนึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยแนะนำเป็นเพียงการ trading short ตัว ยู เอส ดี ยู สิบสอง โดยมองเป้าหมายการทำกำไรระยะสั้นบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาท ทั้งนี้ก็ให้ตัดขาดทุนในระดับ สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ